ผื่นแพ้คันมีโรคกระเพาะด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ่อมีก้อนเนื้อที่หน้าอก
ใช่ค่ะ
ครั้งนั้นเราคุยกันเมื่อ สิบเจ็ด มิถุนาห้าห้า
ใช่ค่ะ
เอ่อย้อนความกันไปนิดนึงนะครับก็คือผื่นแพ้เนี่ยมีมีมาตั้งแต่เด็ก
ล่าสุด
กระเพาะเนี่ยเป็น
ก็เพราะนี่มาเป็นตอนโตแล้วทำงานใช่ค่ะทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทานอาหารเป็น
ตอนโตแล้วนะฮะ อ่า ประจำ
เป็นประจำค่ะ
พอเริ่มทำงานก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของโรคกระเพาะแล้วก้อนเนื้อที่หน้าอกนี่มาพบ
เอ่อคือเท้าความว่าเมื่อร่างกายเราดีขึ้นนะคะหลังจากบิมที่ผื่นคันก็หายไปแล้วกระเพาะกรดไหลย้อนที่ต้องเข้าโรงพยาบาลตอนดึกๆตีสองตีสามนะคะ
อืม อืม
จุกเสียดแน่นหน้าอกขึ้นมาหายใจไม่ออก
อืม
ก็ต้องไปหาหมอ
อ่าฮะนั่น
กลางดึกอ่า
นั่นก็คือแก้ด้วยบิมไปเรียบร้อยละ
ทานบีมเรียบร้อย
อ่าผื่นแพ้
ค่ะ คุณภาพชีวิตทุกอย่างดีขึ้นผื่นแพ้เจอฝุ่นเจออากาศร้อนๆอะไรทุกอย่างได้เป็นปกติ
ไม่กลัวละ
ใช่ไม่กลัวละ
อ่ากระเพาะก็ดีขึ้น
กระเพาะดีขึ้นทานอะไรได้สะดวกสบายขึ้นค่ะ
พวก อ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกฮะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นทุกอย่างแล้วก็ ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพแล้วทีนี้ก็
อืม
คือพูดง่ายๆว่าเลิกบิมไปเลยค่ะ
อ๋อหยุดบิมไป
ใช่ ค่ะเพราะเราเราคิดว่าเราหายแล้วเราเป็นคนแข็งแรงแล้ว
อ่าฮะ
alert กับงานทำงานได้สะดวกสบายแล้วใช่ค่ะก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจทางนี้จะไปใส่ใจในเรื่องของความสวยงาม
อ่า ได้ตามปกติละอ่าฮะ อืม
นะคะเวลาทำงานมาเหนื่อยๆก็จะรู้สึก อ่าต้องหาอะไรที่แบบทำให้ตัวเองสวย คอลลาเจนบ้างกลูต้าบ้างอะไรไปทางโน้นนะคะโดยโดยลืมคิดถึง
อืม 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 อืม
อ่าต้นเหตุของปัญหาค่ะก็จะประมาณนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มากลางเดือนกลางปีกลางปีห้าหกนะคะ
ครับ
เราสังเกตตัวเองว่ามันรู้สึกว่าเหมือนมีก้อนอะไรขึ้นมาแปลกๆนะคะที่ที่ใต้ราวหน้าอกนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจเพราะเราคิดว่าเราแข็งแรงนะคะ
เออ
เราปกติแล้วก็ไปไหนก็รู้สึกว่ามีคนทักว่าเออสวยงามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจากอ่าที่เราทานพวกคอลลาเจนพวกอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ อืมอืม
อ่าก็ ไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่พอมาหลังๆนะคะเรามานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะโตขึ้น
อืม
นะคะจากที่ตอนแรกก็ไม่เจ็บแล้วพอหลังๆมันก็รู้สึกว่ามันมีแบบ ตุ๊บๆนะคะ
อืม
มันมันมีรู้สึกแบบว่าเหมือนมันเตือนตุ๊บๆเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้าง
แข็งแข็งไหม
ก้อนแข็งๆค่ะ
เป็นไต
เป็นไตแรกๆก็เล็กๆเท่ากับ นิ้วก้อยเราก็คิดว่าเราเป็นสิวหรือว่าเป็นจากการกดทับของอาการใส่ชุดชั้นในค่ะก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะ
เอ่อ เอ่อชุดชั้นใน เอ่อ
ก็ยิ่งมา
ไม่ไปหาหมอไหม
ไม่ได้ไปหาหมอค่ะเพราะคิดว่าไม่ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อไม่ได้ไปหาด้วย อืม
นะคะ แต่พอหลังๆมาเริ่มกังวลนะคะกังวลหนักขึ้นเริ่มเริ่มเครียด
ครับ
นะคะถามคนรอบข้างว่าไอ้ที่เราเป็นนี้มันคืออะไรหรอนะคะ
เออ
หลายๆท่านก็เป็นห่วงก็ค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะก็ส่งมาให้ส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้
ครับ อืมอืมอืม
สาเหตุของมะเร็งเต้านมเริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเริ่ม
เราก็รู้สึกใช่เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วก็
เริ่มมี
ทาง ทางทางบ้านของคุณแม่อะค่ะ
ครับ
กรรมพันธุ์ก็คือตั้งแต่คุณยายแล้วก็คุณป้าคุณลุงทุกคนจะเสียชีวิตด้วยด้วยมะเร็งทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่
อ๋อมีมีเรียกว่ามี
มีสาเหตุมาประมาณนั้นนะคะ
เชื้อทาง อ่าอ่าฮะ
แต่ตัวเราเองอ่ะก็คือซื้อสั่งบิมให้คุณแม่ทานเพราะกลัวว่าคุณแม่น่ะ จะจะไล่ตามลำดับมาจากคุณป้าคุณลุง
อ๋อ คือดูแลคุณแม่แทน
ใช่ค่ะ
แต่หาดูแลตัวเองไม่
คิดว่าตัวเองยัง
คิดว่าตัวเองยังแข็งแรง
ยังเด็กอยู่ยังไม่อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะค่ะ
อืมอืมอืมฮึ อาจารย์ครับ <laughs> สุภาพสตรีส่วนใหญ่ที่เอ่อมีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ก้อนเอยตุ่มเอยหรือเม็ดอะไรที่ขึ้นบริเวณหน้าอกเนี่ย จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่ควรจะใส่ใจเรื่องพวกนี้ครับ
คือโดยปกติแล้วเขาก็ให้เริ่มดูแลตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นนะนะฮะ
ครับ
แต่ว่าสาวๆก็เป็นได้ใช่ไหมฮะแม้กระทั่งเด็กๆก็ยังเคยเจอ
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเจอก้อนอะไรที่ผิดปกติ ที่ที่มันไม่ใช่ที่ควรจะเป็น
อ่า
มันก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ แล้วก็ตัวเองก็จะต้องคอยตรวจตาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นี่เขาสอนเลยว่าเวลาอาบน้ำนะให้ตรวจเต้านมเสมอ
อืมโดยการคลำของตัวเองเนี่ยแหละ
อย่างน้อยก็สักอาทิตย์ละครั้งอะไรโดยการคลำมันจะมีวิธีสอนนะคะ
อ่า อ่าฮะพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งยิ่งเรากังวลกับมันยิ่งเราไป สังเกตมัน
อ่ายิ่งใส่ใจตั้งใจ
มันก็รู้สึกว่ามันยิ่งโตขึ้นตามความคิดเราอย่างนั้นนะคะ
<laughs> อ่าฮะ
มันมันจะประมาณนั้นเลยแล้วก็
สุดท้ายได้ไปหาหมอไหมอะ
ปวดขึ้น
ปวดด้วยเหรอฮะ
ปวดขึ้นมันจะตึ๊บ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 อย่างเงี้ยค่ะมันมันเหมือนว่า
เอ๊ะมันเต้นตามจังหวะหัวใจป่ะอาจารย์
คือมันจะเป็นๆแล้วก็หายหายนะคะอาการตึ๊บตึ๊บเอ่อเจ็บเจ็บเนี่ยค่ะ
คือมันก็มีหลอดเลือดไปเลี้ยงอะนะคะถ้ามันตึ๊บๆที่มันอาจจะเป็นไปตามที่หลอดเลือดมันบีบตัวตามจังหวะของหัวใจอะไรนะครับ
อ๋อ จังหวะการ อืม สุดท้ายได้หาหมอไหมฮะ
ก็ก็ยังไม่ต้องหาหมออีกเช่นเคยค่ะเพราะ
เอาไม่ไปอีก
ไม่ไปเพราะเพราะคิดว่ามีสิ่งดีๆก็คือต้องบิมแล้วแหละเพราะว่าเรา
เอาไม่อยากรู้เหรอว่ามันคืออะไร
กลัวกลัวกลัวความคิดตัวเองกลัวเจอว่าเหมือนที่คุณยายเป็นเหมือนที่คุณป้าคุณลุงเป็นกลัวตรงนี้มากเลยค่ะ
อ๋อเอาก็เลยบิมดีกว่า
ก็ คือรู้ข้อมูลว่าบิมช่วยตรงนี้ได้ค่ะ
ผมว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะอาจารย์พิเชษ
คือขอขอลองทางนี้ก่อนประมาณนั้นนะคะค่ะ
เออ อย่างเงี้ย
ต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นผู้วินิจฉัยว่าที่เราเป็นน่ะเป็นอะไร
ครับอันนี้ด้วยจรรยาบรรณของเราแหละเราพูดตรงๆอะนะฮะ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วบิมดีกว่า
ค่ะก็บิมด้วยความกลัวนะคะ
นานไหมคะ
ก็ประมาณเดือนค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งเราสังเกตว่าจากที่เขาเป็นก้อนประมาณเท่าหัวแม่มือนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเป่งๆแดงๆมีปวดปวดบ้างเป็นบางครั้งเนี่ยค่ะ
อืม
อาการเต้นตึบๆอาการปวดเนี่ย คือเบาลงเลย เบาลง
อืม
คือสังเกตได้เลยแล้วก็เวลาเราอาบน้ำหรืออะไรค่ะเราจะจะสังเกตตัวเราเองมันจะมันจะฝ่อลงเล็กลงอืม
อืม <laughs> ผมว่าอาจารย์พิเชษฐ์เริ่ม <laughs> เริ่มจะวิเคราะห์ไม่ถูก ได้ไหมฮะอาจารย์
ครับก็ก็ไม่ได้แปลก
เออ
นะฮะก็ไม่ได้แปลก
คือเพราะว่าเนื่องจากทางคุณ เอ่อคุณกิ่งยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรด้วยนะ
คุณกิ่ง ครับ ครับครับทีนี้ อาการปวดตึบตึบตึบมันหายไปมันหายก็หายปวด
ค่ะ
อืม
เริ่มหายปวดก็เพราะว่าอาการ อักเสบมันลดลง อาการอักเสบลดลงก็เกิดขึ้นตัวนี้เกิดขึ้นจากน้ำมังคุด
อืม
น้ำมังคุดช่วยนะครับก็มันก็จะมีการลดลงของ
อืม
ที เอช หนึ่ง
ครับ
ทีเอช สอง และ ที เอช สิบเจ็ด ตัวนี้มันจะทำให้อาการอักเสบอาการปวดลดลง แต่การลดลงของ ที เอช สาม ตัวเนี่ยมันลดลงในลักษณะที่ดี คือลด ที เอช หนึ่ง น้อยกว่าลด ที เอช สอง
อ่าฮะ
แล้วมันก็ยังทำให้นี่นะฮะที่เห็นนะครับ นะจะเห็นว่าการลดลงเนี่ย มันมี ที เอช หนึ่ง ลดลงน้อยกว่า ที เอช สอง เพราะนั้นก็จะมีลักษณะของ ที เอช หนึ่ง ซึ่งเด่นกว่า ที เอช สอง นะครับเพราะนั้นก็จะมีอาการที่ทำให้อาการปวดอาการอักเสบนี้ลดลงนะครับในขณะเดียวกันก็ยังคงความสามารถในการต้านเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมี
ครับ อืม
interleukin สิบเจ็ด ตัวเนี้ยนะฮะซึ่งซึ่งลดลงไปแล้ว interleukin สิบเจ็ดคือช่องที่สามนะฮะจะเห็นว่ามันเหลือครึ่งเดียวมันอาการปวดอาการอักเสบมันก็จะลดลงตรงนั้นในขณะเดียวกันไอ้ส่วนที่ดีขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่ลูกศรชี้คือ interleukin เก้าซึ่งอาจจะมาจากเม็ดเลือดขาว ที เอช เก้า
ครับ
ซึ่งล่าสุดในสองปีที่แล้วเนี่ยก็ค้นพบว่า ที เอช เก้า เนี่ยเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่จะทำให้เม็ดเลือดทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตจนกระทั่งกลายเป็นเซลล์ปกติได้นะครับด้วยเหตุนี้น้ำมังคุดครั้งแรกทีเดียวก็ทำให้เกิดอาการอาการปวดนั้นหายลงนะครับ
อ่าฮะ
แล้วแคปซูลนะครับส่วนของแคปซูลเนี่ยมันมีการทดสอบนะฮะก็เรากินสี่แคปซูลต่อวันในวันที่สิบห้ามันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่ไปกระตุ้น
กระตุ้น
เม็ดเลือดขาวเม็ดเพชฌฆาตให้มีหน้าที่ทางหรือทำหน้าที่มากขึ้นก็จัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกมะเร็งได้ดีขึ้นในขณะที่ ที เอช สอง ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่ที่โดยสรุปแล้วก็ ที เอช หนึ่ง มันก็จะเด่นกว่า ที เอช สอง นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นภาวะที่เราต้องการได้แล้วดู ที เอช สิบเจ็ด นี่เลยครับมันเพิ่มขึ้นถึงห้าเท่าทีเดียว
ครับ
แล้ว ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยเมื่อปีเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะค้นพบในปี สองพันแปด ในเมืองไทยเองนักผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งก็ยังไม่ค่อยทราบว่าที
อืม
เอช สิบเจ็ด ไม่มีบทบาทในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างฉมังนะครับแล้วก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเซลล์เนี่ยได้รางวัลดีเด่นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ ที เอช สิบเจ็ด มันเพิ่มขึ้นห้าเท่าเช่นนี้ความสามารถของเม็ดเลือดขาวในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมโดยเฉพาะยิ่งเซลล์มะเร็งก็ชัดเจนขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับมี
สิ่งแปลกปลอม
T regulator เพิ่มขึ้น โอกาสของการที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองมากเกินไป
อืม
นะ ที เอช regulate มันจะช่วยปรับนะครับ และเราก็มี ที เอช เก้า หรือ interleukin เก้า ที่เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
นะฮะเมื่อกี้เราบอกว่า interleukin เก้า หรือ ที เอช เก้า นี่ก็เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นจนกระทั่งเซลล์มะเร็งมันจะหยุดนะฮะของคุณกิ่งไม่ได้เป็นเซลล์มะเร็งอาจเป็นเป็นเนื้องอกธรรมดา
ครับ
ซึ่งมันก็คือของแปลกปลอมนะของแปลกปลอม
อ่า
แต่ว่าก็ก็ดีแล้วครับก็โอกาสที่เนื่องจากเธอเป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญของบิม <laughs> ก็ได้รู้จักรักษาตัวเอง ทีนี้อย่างกรณีที่อาจารย์นำภัยว่า
ครับ
ถ้าครั้นผู้ใดก็ตามที่ไม่แน่ใจก็ควรจะให้ให้แพทย์เขาวินิจฉัยซะก่อนนะครับ
อืม เราก็จะได้รักษาได้ตรงกัน
ครับได้สบายอกสบายใจ
นะครับ อย่างกรณีเนี้ยพอรู้จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแค่สูตรสีเขียวก็ได้ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ไหมอาจารย์ครับ
ครับครับ
เออ
แต่ก็ทานตามสูตรนี้เดือนหนึ่งค่ะแล้วพอเดือนที่สองเราก็
อืม
ลดลงมาก็คือทานแค่แคปซูลนะคะสองสองสองค่ะ
ยังสี
สีเขียว
เออมาเป็นสีเขียวแล้วนะ
ค่ะ ลดลดน้ำมังคุดลงหนึ่งอาจจะเป็นเพราะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็ขี้เกียจทานอีกด้วยค่ะแต่ก็ก็ไม่กล้าทิ้งค่ะ
อ่า ก็ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะดูแลเรื่องผิวสวยหน้าใสเนี่ยสูตรสีเขียวก็พอแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปหาอาหารเสริมตัวอื่นทานนะเนี่ยจริง
คิด มันมันตามท้องตลาดนะมากกว่าค่ะตามสื่อตามสื่อ <laughs> ตามสื่อ
ๆโอ้ ของเราเนี่ยได้ทุกอย่างครบเลยนะฮะ